ดูจากรีวิวแล้วรีวิวได้ครบถ้วนครับทุกซอกทุกมุมของรถเลยครับบริการรวดเร็วด้วยครับจากเซลล์จากการบริการจัดการเอกสารอะไรประมาณนี้ครับรวดเร็ว
อ่า Toyota Vellfire สองจุดห้า Z G Edition ปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เลขไมล์ สองแสนสามหมื่น กิโลนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมาก แล้วได้สีขาวมุกเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับวันนี้มันนำมาเต็มรถโปรรถบ้านนะครับ มีรถตู้พรีเมียมสวยๆเข้ามาใหม่หนึ่งคันครับ วันนี้เป็น Toyota Vellfire ปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็น Z G Edition ท็อปสุดเบนซินนะครับผม ราคาดีๆ ราคาเบาๆนะครับ เพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเองนะ ใครกำลังหารถ เอ็ม พี วี นะครับ รถตู้ประตูไฟฟ้าสองข้างแบบนี้นะครับ ได้ความพรีเมียม ได้เจ็ดที่นั่ง ได้เบาะมิกกี้เมาส์ ออปชั่นเต็มๆนะครับ ต้อง Vellfire คันนี้เลยครับผมปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผม รถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์ตรงทุกระยะ แล้วก็เป็นสีขาวมุกเดิมโรงงานด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ ว่าเจ้า Vellfire แซด จี Edition คันนี้นะครับ สภาพจะเป็นยังไงบ้าง ออปชั่นต่างๆ ทำไมมันถึงเป็นรถที่ขายดี ทำไมมันถึงน่าใช้นะ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับผม ก่อนมาชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางโปรรถบ้านด้วยนะผม หากกดติดตามกันได้บ้างก็ไปชมกันได้เลยครับ Toyota Vellfire นะครับ สองจุดห้า Z G Edition นะครับผม นี่เป็นตัวเปลี่ยนโฉมแรกมาเลยนะครับ แล้วได้ตัวท็อปท็อปสุดเบนซินนะ เขาจะเรียกว่า Z G Edition นะครับ นี่ครับ บางคนจะเรียกว่าไฟหน้าตาสองชั้นนะฮะ นี่ไฟหน้าสวยงามมาก มีไฟ daytime running light ครบเลยนะครับ ด้านหน้าจะมีไฟเลี้ยว แล้วก็มีไฟ fog lamp หรือว่าตัดหมอกด้านล่างนั่นเองนะฮะ เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดครบเลยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมพร้อมกระจังหน้าเรดาร์ครบเลยนะครับผม นี่ระบบต่างๆ ครบครันนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นสีเดิมทั้งคันนะครับ มันก็จะมีนี่ริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ ถ้าให้เก็บก็แจ้งได้เลยครับผมคันนี้ผมปล่อยสีเดิมไว้นะครับผม เพราะว่าเจ้าของเก่าไม่เคยทำสีเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกสะเก็ดหินตรงฝากระโปรงนะครับ บางๆนะครับ ถ้าใครชอบสีเดิมๆผมก็ไม่เก็บนะครับ เพราะว่ามันได้สีขาวมุกเดิมโรงงานอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับ พวกตามกระจกต่างๆ ก็คือของเดิมเลยนะฮะ สีขาวมุกสวยๆเลยนะครับผม มาดูเรื่องของล้อแม็กกับสเปคยางกันบ้างนะครับ คันนี้ใช้ยางมิชลิน Primacy โฟร์ ปี สองพันยี่สิบสาม ยางใหม่ยางปีเดียวเอง สเปค สองสามห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กปัดเงาอัลลอย มันก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ ดิสเบรกคู่หน้าครบ จานเบรกเดิม โช้คเดิม สปริงเดิมหมด พลาสติกซุ้มล้อต่างๆ เดิมอยู่ครบหมดนะครับ ทุกอย่างเป็นของเดิมหมดกระจก Toyota เดิมนะครับไม่แตกนะครับไม่เคยเปลี่ยนนี่กระจกหูช้างสีขาวมุกนะครับปรับด้วยไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นี่ฮะเดิมๆเลยกันสาดไม่มีนะครับ ชิ้นงานต่างๆเดิมหมดแล้วก็มือประตูจะเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับผม ด้านในครับบอกเลยว่ารถพรีเมียมมากๆนะครับ Vellfire น่ะจะทำเป็นเบาะหนังด้านในแบบเป็นผ้า Alcantara นะครับผมลายไม้ชิ้นงานโครเมียมต่างๆกระจกออโต้คู่หน้าครบเลยนะครับชิ้นงานสภาพดีครับประตูหน้าฝั่งซ้ายก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดอยู่แล้วนะผมให้ดูหมดเลยครับสภาพสวยงามมากนะครับทั้งหัวน็อตนะครับแล้วก็เม็ดอาร์ประตูนะครับ คานบน เสากลางนะครับเดิมหมดนะครับนี่แกะให้ดูแบบนี้เลย สภาพสวยงามมาก เม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับนี่แกะให้ชมแบบนี้เลย เบาะด้านในเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครบมีตัวปรับดันน่องครบเลยนะครับบันไดเหยียบขึ้นนะครับมีหมดแล้วก็นี่เล็บเพจตัวถังนะครับคันนี้เป็นรถนำเข้านะครับรถ Alphard Vellfire เนี่ยจะเป็นรถนำเข้าหมดนะครับสติกเกอร์จะเป็นแบบนี้จะไม่ได้ลงปีไว้แต่ว่าในเล่มอ่ะมันเป็นสิบห้าแท้เลยไม่ได้ลากจดด้วยนะครับผมแล้วก็ประตูไฟฟ้า เป็นประตูสไลด์สองข้างนะครับ นี่ สวยงามมาก ประตูเบาครับผมแล้วก็นี่ครับพวกตามสติกเกอร์ต่างๆสติกเกอร์ระวังข้อควรระวังต่างๆก็นี่ ให้ดูอะไรเม็ดอาร์ครับผม เนี่ยเห็นไหม เดิมหมดเลย ตามสันตามคมไม่มีเคาะมาเลยครับคันนี้ไม่เคยทำสีเลยนะครับ เดิมสนิท มือจับตรงนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับสภาพดีเลยเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะครับตรงนี้มีจอแล้วก็เป็นอาคาแบบ moonroof นะครับเป็นอาคา moonroof เลยมีแอร์สามตอนครบแล้วก็เบาะหนังตัดกับผ้า Alcantara นะครับแล้วก็เป็นเบาะหัวมิกกี้เมาส์นะฮะ นี่ปรับได้หมดนะครับปรับตัวดันน่องได้ ปรับพนักพิงได้หมดนะครับ ทุกอย่างระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับแต่ว่าเวลาจะเอาเลื่อนเข้าออกนะต้องปรับแบบนี้ ดึงตรงนี้ขึ้นมา นี่ ตรงนั้นจะไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ว่าตัวปรับตรงนี้ ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดนะครับประมาณนี้ ปิดก็ปิดไฟฟ้านะ ข้างในสภาพใหม่มากครับแล้วก็คันนี้ ขายถูกกว่าตลาดเป็นแสนเลยนะครับขายดีนะครับแล้วก็รถแบบนี้เราได้มาบ่อยมากๆนะครับแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆของเราได้ใช้กันนะครับผม นี่ครับยางหลังฝั่งซ้ายนะครับยางมิชลินสเปคเดียวกันสองสามห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปดนะครับยางปีเดียวกันหมดครับยางปีสองพันยี่สิบสามนะครับล้อแม็กหลังเนี่ยแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมดิสเบรกสี่ล้อครบนะครับแล้วก็ช่วงล่างสวยนะครับโช้คเดิมหมดสปริงเดิมหมดแล้วก็ตามท่อต่างๆนะครับอยู่สภาพดีเลยนะครับรถไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำแล้วก็ไม่ได้ลุยน้ำเค็มด้วยนะครับสภาพดีมาก ด้านท้ายนี้นะครับก็เป็นไฟตัวใหม่แล้วนะครับผมนี่ Vellfire ก็จะเป็นแบบนี้โคมใสๆแบบนี้นะครับ ไฟเบรกจะเป็นไฟ Full แอล อี ดี นะครับไฟอยู่ตรงนี้ ไฟถอยอยู่ด้านล่างนะครับผม เซ็นเซอร์ถอยสี่จุดนะครับมีกล้องถอยหลังในตัว แล้วก็นี่มีโลโก้ Vellfire ครบเลยนะครับฝาท้าย Vellfire กับ Alphard เนี่ยเวลาเปิดปิดอ่ะจะเป็นไฟฟ้าแต่ถ้าเกิดเราอยู่ด้านท้ายน่ะมากดเปิดตรงนี้มันจะเปิดแบบธรรมดา แต่ว่าเวลาปิด ก็ปิดไฟฟ้านะปิดตรงนี้นะครับนี่มาดูนี่กัน นี่ครับน็อตฝาท้ายเดิมนะฮะแล้วก็ตะเข็บด้านข้าง เดิมหมดเลยนะครับนี่ เดิมหมดนะครับรับประกันรถสวยแน่นอนนะครับแล้วก็ เบาะนะครับ ใครไม่ใช้นี่พับไปเลย พับแบบนี้ก็ได้นะครับ พับเสร็จปุ๊บปุ๊บกดขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ ล็อกตรงนี้ นี่ปรับปรับได้นะครับสูงต่ำ ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน แล้วก็เอาตรงนี้ล็อกกับตรงนี้ อ่า ชึบ เรียบร้อยนี่คือวิธีการพับเก็บของแถวสาม นะครับใครไม่ใช้ก็พับเก็บแล้วก็วางของได้ตามปกติเลย นะครับผมแล้วก็นี่แม่แรงตัวขันอยู่ฝั่งซ้ายนี่ครับ มีครบหมดนะครับของเดิมอยู่ครบนะครับ ไฟไฟฟ้าปิดตรงนี้ นี่ครับ ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติสติกเกอร์ของพวกรถนำเข้าก็ยังอยู่ครบนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามสปอยเลอร์ต่างๆสภาพดีเลยครับ ทุกอย่างสภาพสวยแล้วก็นี่จะมีรั่วตรงนี้นะครับ นิดหน่อยนะครับโดยรวมครับสวยงามนะครับสีขาวมุกเดิมๆเลยนะครับรถสภาพดีครับโครงสร้างสวยแน่นอนการันตีว่าโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหลังฝั่งขวายางมิชลินไพมาซี่เหมือนกันนะครับสเปคเดียวกันหมดยางปีสองพันยี่สิบสามล้อแม็กสวยมากนะครับดิสเบรกสี่ล้อครบโช้คเดิมสปริงเดิมหมดเลยนะครับ ก็นี่ฝั่งนี้ ตัวไฟฟ้าเหมือนกันนะครับสองข้าง หรือจะเปิดปิดแบบ manual ก็ได้นะครับก็ไปปิดตรงไฟฟ้าตรงหน้าจอเอานะครับผม นี่ครับโครงสร้างสวยมาก ให้ดูเลยครับเม็ดอาร์คทุกอย่างให้ดูหมดนะครับรถพวกนี้เราไม่มั่วซั่วซื้อนะครับแล้วก็รับประกันโครงสร้างให้ได้อยู่แล้วนะครับผม นี่ครับ สภาพดีมาก ด้านในนะครับ เบาะต่างๆนะครับปรับได้หมดนี่ ปรับพนักพิงเห็นไหมปรับได้ตามปกตินะครับ สภาพยังดีครับดูจากผ้าต่างๆนะครับผ้า Alcantara หนังต่างๆนี่ ไม่ได้มีการเก็บงานเลยนะครับให้ดูเลยครับว่า รถเจ้าของเก่าใช้ยังไงนะครับแล้วก็บอกมันมันใส่คาร์ซีทแบบ ISOFIX ได้นะครับครอบครัวแบบมีลูกน้อยหรือแบบมีน้องอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใส่คาร์ซีทได้ตามปกติเลยนะครับผมรถมันเอื้ออำนวยอยู่แล้วนะครับมาดูฝั่งคนขับกันบ้าง ดูเม็ดอาร์คก่อนเลยแกะให้ดู นี่ เดิมเดิมหมดนะครับ โครงสร้างเดิมหมดเลย รับประกันครับรถสวยแน่นอน สติกเกอร์เดิมสติกเกอร์ไซส์กลมยางต่างๆ อยู่ครบนะครับรถ service ตรงนะแล้วก็นี่ฝั่งคนขับจะมีกระจกออโต้สี่บานนะครับ ผลเอาประตูกับประตูนะครับแล้วก็พับกระจกหูช้างซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับเบาะคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าแบบ memory สามจุดเซตหนึ่ง สอง สามได้หมดนะครับ กุญแจก็จะเป็นกุญแจ push start แบบนี้ นะครับ นี่ ล็อกประตูต่างๆนะครับได้หมดแล้วก็เปิดประตูสไลด์ซ้ายขวาอันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับนี่ Vellfire เดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องของเจ้าคันนี้นะครับว่าเจ้า Vellfire สองจุดห้า Z G Edition จะเป็นยังไงบ้างไปชมกัน ฝากระโปรงก็จะมีสะเก็ดหินนะครับเพราะว่าเจ้าของเก่าก็ใช้วิ่งอย่างเงี้ยมันก็มี โดนหินมาบ้างนะครับอันนี้เป็นตั้งไว้ใช้งานทั่วไปแต่โครงสร้างอ่ะสวยโครงสร้างเดิมนะฮะเพราะว่าสีไม่ได้เก็บเลยนี่ เดิมไม่เดิมดูจากอะไรครับ ดูจากฝากระโปรงกันเลยครับ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับรถนำเข้าจะมีฟอนต์ญี่ปุ่นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมเนี่ยฟอนต์ Toyota ฟอนต์คมชัดสวยแบบนี้นะครับนี่คือฟอนต์เดิม ฝาหน้านี่เห็นไหมเดิมหมดเลยไม่แกะไม่ถอดแก้ม เดิมไฟหน้าเดิม นะครับสวยงามมากคานหน้าเดิม นะครับสวยงามมากทั้งสองฝั่งนะครับการันตีเลยครับว่ารถเราสวยแน่นอนนะครับ ตรงไหนมีรอยหินเราก็แจ้งครับคันไหนไม่ได้เก็บสีเราก็แจ้งเลยครับว่าเดิมๆนะฮะนี่ เป็นไงสวยจัดนะครับทั้งแก้มทั้งคานไฟหน้า สวยงามมากนะครับนี่คือรถเดิมแน่นอนนะครับรับประกันรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะครับการันตีของเลขไมล์แท้ได้ด้วยนะครับห้องเครื่องครับคันนี้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับแล้วก็ รถไม่มีการแต่งการจูนใดๆนะครับเครื่องยนต์คันนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์แคมรี่เนี่ยครับอ่าเป็นเครื่องยนต์ตระกูลเดียวกันนะครับเอามาใส่ใน Alphard หรือ Vellfire เหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับประวัติดีมากเจ้าของเก่า service แบตมาแล้วหนึ่งรอบนะครับแบตเป็นแบต เอฟ บี แบตเตอรี่แบตตั้งลูกใหญ่นะครับเพราะว่าคันนี้ระบบไฟฟ้าเขาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ห้องเครื่องเครื่องยนต์เขานะครับสะอาดมากนี่หน้าเครื่องนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับปะเก็นไม่เสียนะครับชุดยางต่างๆอยู่ในสภาพดีหมดนะครับแท่นเครื่องต่างๆโอเคนะครับเพราะว่าเราได้มีการทดลองขับเรียบร้อยนะครับว่าใส่เกียร์ต่างๆเนี่ย ระบบต่างๆนี้คือไม่สั่นเลยนะครับกระปุกนะครับตัวหม้อพัก น้ำหม้อน้ำนะครับหรือว่า coolant นั่นเองนะครับอยู่สภาพดีนะครับนี่ก็จะเป็นตัวที่ฉีดน้ำฝนนะครับนี่ยังเต็มไม่รั่วไม่ซึมนะครับไม่มีตรงไหนขาดลงไปเราเช็คเรื่องของระบบน้ำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสภาพดีมาก เอาก้อนน้ำมันเครื่อง นี่ครับน้ำมันเครื่องยังใสอยู่นะครับแบบนี้ ยังใหม่นะครับใช้ได้อีกนานนะครับ ประวัติดีมากนะครับ สภาพสวยเลยนะครับเนี่ยดูจากคานด้านล่างนะครับพัดลมสองตัวก็คือเป็นของเดิมเขานะครับรถพวกนี้พัดลมสองตัวคู่หน้ามันจะทำงานเยอะอยู่แล้วนะเพราะว่าเรื่องระบบแอร์นะครับแอร์มันเลี้ยงทั้งคันอยู่แล้วนะครับมันมีแอร์ตู้หน้ากับแอร์ตู้ท้ายนะครับแล้วก็พวกความร้อนเนี่ยพวกนี้ไม่เคยเจอปัญหาความร้อนนะเพราะว่ารถพวกนี้มันระบบระบายอากาศมันดีมากเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในของเจ้า Vellfire คันนี้ว่าออปชั่นด้านในมีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมกัน เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ท นี่นิ่งๆเลยนะครับ เลขไมล์สองแสนสามหมื่นกิโลประวัติศูนย์ไมล์แท้นะครับเพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาตอนวันที่สี่เดือนห้าปีหกเจ็ดนะครับเมื่อเดือนที่แล้วเองนะครับเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาแล้วนะครับต่อไปคือปีที่ตอนประมาณสิ้นปีเลยนะครับ ใช้ได้อีกประมาณ เจ็ดพัน โลนะครับนี่มีแท็กอยู่นะครับ รับประกันได้ครับรถประวัติดีแน่นอนนะครับแล้วก็ดูแลถึงนะฮะรถพวกนี้ส่วนใหญ่นะครับมันจะมีสองอย่างคือเจ้าของเก่าเข้า dealer ที่เขาออกมานะครับหรือบางทีคนจะเข้าศูนย์หรือบางทีก็จะเป็นเข้าบอกว่าพวกอู่ด้านนอกนะครับเพราะว่าอันนี้มันสามารถซ่อมหรือดูแลที่ไหนก็ได้นะครับมันก็เหมือนเราซ่อม Toyota คันหนึ่งเลยนะครับอะไรไม่ได้แพงไม่ได้น่ากลัวนะครับ มันอะไรมันเยอะมากเพราะว่าคนมันนิยมนะครับแล้วก็ อะไรหาง่ายนะครับผมโอเคเลยนี่หลังคาก็จะมีเป็นตรงนี้เป็นตัวเปิด ดึงออกไปนี่ได้ด้วย ปิดปกติ อ่าหลังคากลางก็จะเป็นเป็นมูนรูฟนะฮะเปิดปิดได้ตามปกติเลยตรงหลังคานั้นจะเป็น control ประตูซ้ายขวาเปิดปิดฝาท้ายได้หมดเลยนะครับตรงนี้เปิดหลังคาซันรูฟก็คือตรงนี้ได้หมดนะฮะเปิดปิดไฟตรงนี้นี่ ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับผม โอเค คอนโซลสวยครับไมล์สองแสนสามหมื่นกิโลรับประกันไมล์แท้นะครับนี่มีแท็กให้ดูว่าเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานะครับ ไมล์สองแสนสามดูเหมือนเยอะไหมครับกับรถสภาพแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเจ้าของเก่าดูแลไว้ดีมากนะครับแล้วก็มือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีจริงๆนะครับ อ่าแล้วก็เนี่ยครับ ติดฟิล์ม สาม เอ็ม มาแล้วนะครับคอนโซลกลางหนังต่างๆอยู่สภาพดีเปลี่ยนจอกลางมาใช้จอของ Pioneer นะครับจอนี้ก็คือสามารถต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดแล้วนะครับแล้วก็จะมีกล้องถอยหลังในตัว นี่ อ่ามีกล้องถอยหลังในตัวนะ พอเปลี่ยนวิทยุมาครับตัวเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้มันก็ใช้ไม่ได้นะครับมันก็ใช้ไปใช้ตัวนี้แทน นี่ อ่าประมาณนี้รับสายวางสายนะครับเหมือนกันนะครับ ใช้จากหน้าจอเอานะครับตอบเนี่ยต่อตรงนี้ได้หมด เรดิโอเนี่ยเครื่องเสียง ซี ดี บลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ต่อได้หมดเลยนะครับแล้วก็คอนโซลกลางตรงนี้ก็จะเป็นแอร์ละเขาเรียกว่าแอร์นาโนนะครับตัวนี้จะเป็นแอร์นาโนเรียบร้อยแล้วนะครับผม คือเรื่องของระบบระบายอากาศต่างๆเรื่องของตัดเรื่องของกลิ่นต่างๆช่วยได้เยอะครับแอร์ตัวนี้นะฮะ นี่ปรับแอร์หน้าแอร์ท้ายได้หมด เอ ซี ปรับออโต้ได้หมดตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของต่างๆนะครับเป็นถาดสไลด์แบบนี้ เกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี นะครับเป็นเกียร์ขั้นบันไดตัวเก่งของเจ้า Toyota เลยนะครับมีเบรกโฮนะครับมีโหมดต่างๆมีโหมด Eco นะครับแล้วก็จะเป็นโหมดกันลื่นไถลนะครับให้เปิดไว้ไม่ต้องไปปิดนะครับตรงนี้ก็คือใครไม่ชอบก็ปิดไปนะครับมันตัวดับเครื่องอัตโนมัติเวลาเราติดไฟแดงอย่างเงี้ย อ่าใครไม่ชอบใครชอบก็ใช้ไปนะครับแล้วก็ที่วางแก้วสองแก้วตรงนี้นะครับนี่ปรับได้ แล้วก็ที่พักแขนตรงนี้นะครับ เปิดแบบเปิดได้สองข้างแบบนี้นะครับ ต่อ ยู เอส บี ได้หนึ่งจุด แล้วก็ปลั๊กชาร์จแบตได้อีกหนึ่งจุดนะครับ หรือว่าจะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหมเปิดได้สองข้าง นี่โอเคเลย พวงมาลัย multifunction สองฝั่งครบนะครับ ฝั่งขวาก็จะมีตัวเรื่องของดูโหมดหน้าจอนะครับ ว่าคำเตือนอะไรแจ้งหน้าจอไหมตอนนี้ก็คือไม่มีคำเตือนใดๆนะครับ นี่เป็นศูนย์ message นะฮะดูได้เลย นะครับสภาพดีมากนะครับ เรื่องของระบบแอร์ต่างๆนะครับ อ่านี่หน้าจอทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็มี cruise control นะครับ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผม โอเค สภาพดีมากนะครับ ไมล์สองแสนสามแต่ว่าสภาพบอกเลยว่า ผมมั่นใจว่าคันนี้เจ้าของเก่าดูแลไว้ดีมากๆนะครับ ดูแลดีกว่ารถไมล์น้อยบางคันอีกนะครับ บางคนบอกว่ารถไมล์น้อยคือไม่ได้ใช้คือไม่ดูแลเลยนะครับ แต่คันนี้เจ้าของเก่ามีรถหลายคันแล้วก็มีคนดูแลรถให้นะครับ เข้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตรงทุกระยะนะครับ เปลี่ยนตลอดแล้วก็รถไม่เคยแบบว่าดูแลไม่ดีเลยนะครับ ดูแลดีมากนะครับ ไมล์สองแสนสามแต่ประวัติดีแล้วก็สภาพด้านในแบบนี้เลยครับกิ๊บๆเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปสรุปคันนี้ครับว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่สภาพเป็นยังไงบ้างชมกัน Toyota Vellfire สองจุดห้า Z G Edition ปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เลขไมล์สองแสนสามหมื่นกิโลนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมากก็ได้สีขาวมุกเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรถก็จะมีสะเก็ดหินในรอยบ้างนะครับตามการใช้งานทั่วไปแต่ว่าโครงสร้างเรารับประกันโครงสร้างเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรับประกันรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมการันตีของเลขไมล์แท้ได้ด้วยนะครับรถคันนี้ไม่ติดแก๊สนะครับสวยๆเลยนะครับผมส่วนจะซื้อทำยังไงครับจะซื้อสดหรือจะไฟแนนซ์ก็ได้นะครับอยู่ไกลนะครับไม่ต้องกังวลครับว่าจะซื้อรถคันนี้ไม่ได้นะครับ ดูรีวิวให้ชอบครับดูรีวิวให้ใช่ครับ เราก็แชร์ location มาครับเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านนะฮะส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับจากไฟแนนซ์เราก็จะมีเจ้าที่เซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับเอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านเราก็สายส่งตรงถึงบ้านฟรีเหมือนกันนะครับผมดูรีวิวจากลูกค้าของผมได้นะครับเราไปมาเกือบทุกจังหวัดแล้วนะครับทั่วประเทศไทยนะครับเราส่งฟรีทั่วประเทศนะครับอยู่ไกลครับซื้อออนไลน์ง่ายกว่าเยอะนะครับดูรีวิวให้ชอบครับดูให้ใช่นะครับพร้อมซื้อติดต่อมาที่โปรรถบ้านได้ครับผมซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวกับทางเต็นท์รถโปรรถบ้านนะครับฝากช่องทางการติดต่อครับทาง Facebook YouTube TikTok นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางโปรรถบ้านด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ครับผมแม็กนัมมาก็เจ้า Toyota Vellfire สองจุดห้า Z G Edition ปี สองพันสิบห้า นะครับตัวท็อปท็อปแบบนี้สีขาวมุกเดิมๆเลยนะครับผมรถปี สิบห้า นะครับราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับเลขไมล์สองแสนสามหมื่นกิโลนะครับรับประกันเรื่องของเลขไมล์แท้ก็โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะใครสนใจซื้อนะครับรีบต่อมาที่โปรรถบ้านเลยครับราคานี้นะครับถูกกว่าตลาดเป็นแสนเลยนะครับผมสภาพแบบนี้นะหาไม่ได้แล้วนะครับรถมือเดียวสดๆแบบนี้นะฮะรถบ้านนะครับซื้อเงินสดไม่เสียแวตด้วยนะครับผมสนใจติดต่อมาที่โปรรถบ้านได้เลยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ